เขาคือเจ้าแม่ OOTD จ้ะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเรามีกันทั้งหมด7วัน
แต่นางใส่ไปแล้ว 20 ชุด วันนี้เขาจะมาพังตู้แบบใหม่
ขอเสียงปรบมือค่ะให้กับคุณดาวโอเกะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดา
สวัสดีค่ะ
นี่คือการพังตู้แบบใหม่
แบบใหม่แบบสับ
พังตู้ในอนาคตเนี่ยเหรอ
ใช่เป๊ะปังเสร็จเรียบร้อย นี่คืออันที่ถูกคัดเลือกมาให้แจ็คกี้สำหรับวันนี้
เฮ้ยโคตรมีความรักอะ
แบบชมพูเธอ
เฮ้ยโคตรน่ารัก
เป็นอัญมณีที่แบบนำความรักแท้มาให้ค่ะ
ว้า
ว้า
ยสวยมาก
ย
Oh my goodness
อู้ฉันเคยเห็นอีกหนึ่งสีที่น้องมินนี่ G Idol ใส่ อันไหนนะคะ
อันนี้ค่ะอันนี้จะมี
เป็นแบบ
blue sapphire ด้วยนะคะ
Oh
อุ้ยเธออันนี้สวยอ่ะ
ก็คือ
my
พี่เพชรอันนี้เยอะขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะพี่ทำได้ยังไงอ่ะ
อันนี้คือรุ่นที่ขายดีที่สุดเหรอคะพี่ดา
ชื่อรุ่นว่าอะไรนะคุณพี่
แลมนา
เออเนนา
สีมิ้นที่ฉันสนใจ
ค่อยๆประทับลงมาอุ้ย
นี่น้องคนรู้อีกแล้วนี่เธอ
เธอ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ
หยิบได้เลยลองปุ๊บถ้าถูกใจก็กดไปเลยตะกี้
ว้า ย ว้ายสวย
วายหลับหน้าเวอร์
ว้าย และจะบอกว่าอะไรรู้ปะ
ว่า
ปัญหาหลักของผู้หญิงตอนนี้นะคืออะไรวัยเราด้วย
ทุกคนแต่งงานหมดทุกคนแต่งงานหมด โอ้ขอโทษ ขอโทษ